สวัสดีครับ เข้าสู่ในหน่วยที่2นะครับของ รายวิชาการเขียนโปรแกรมบนเว็บนะครับ หน่วยที่ 2 จะพูดถึงเรื่องของภาษา HTML นะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในการทำเว็บไซต์ นะครับ หัวข้อก็คือ HTML5 with Bootstrap นะครับ นั่นก็คือเราจะมาเรียนรู้ ภาษา HTML5 นะครับ จริงๆอาจจะมองว่าเป็นการทบทวนนะครับ เพราะว่าน้องๆเคยเรียนภาษา HTML5 เนี่ยมาจาก วิชาการออกแบบเว็บไซต์เบื้องต้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของเราตรงนี้ อาจจะ advance ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเราจะเรียนรู้ HTML5 เนี่ยผ่านตัว Bootstrap ซึ่งเป็น CSS Framework นะครับที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถออกแบบ Layout เว็บไซต์ด้วยความสะดวกรวดเร็ว นะครับ ไม่ต้องเขียน HTML5 แบบเพียวๆนะครับ มีชุดคลาสนะครับ ที่เหมาะสำหรับการสร้างเว็บไซต์ในปัจจุบันเนี่ยมาให้ นะครับ เราแค่เรียกใช้มัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลอง ฝึกใช้งานกันในหน่วยที่ 2 นี้นะครับ HTML5 คือ ภาษา Markup เป็นการครอบหรือว่ากำกับ องค์ประกอบต่างๆของเนื้อหาด้วยแท็ก นะครับ หน้าที่ของภาษา HTML เนี่ยก็คือใช้สำหรับ เขียนเอกสารที่แสดงผลบนเว็บไซต์นะครับ ใช้สำหรับเขียนเอกสารที่แสดงผลบนเว็บไซต์ ต้องการนำเสนอเนื้อหา หรือว่าข้อมูลอะไรก็ตามบน เว็บไซต์ นะครับ จะต้องเขียนมันด้วยภาษา HTML นะครับ เขียนมันด้วยภาษา HTML เราเรียก HTML5 ก็เพราะว่า ตอนนี้ถูกพัฒนา มาจนถึงเวอร์ชันที่ 5 แล้วนะครับ โดย The Web Hypertext Application Technology Working Group นะครับ เป็นผู้ กำหนด นะครับ เป็นผู้กำหนด นิยามขอบเขตของภาษา นะครับ ในเวอร์ชัน5เนี่ยก็มีการเพิ่มแท็กหลายๆอย่าง เข้ามาใหม่นะครับ เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากเวอร์ชัน4นะครับ ขณะเดียวกันก็มีการเอาแท็กบางแท็ก นะครับ เอาแท็กบางแท็กที่เก่าที่ล้าสมัยเนี่ยออกไปนะครับ ภาษา HTML5 มีจุดเด่นอย่างไร นะครับ จุดเด่นแรกก็คือ HTML5 จะมีลักษณะเป็น semantic markup นะเป็น semantic markup ก็คือ แท็กต่างๆที่ใช้ในการ ในการ ควบคุมองค์ประกอบเนี่ยนะครับแท็กต่างๆที่เอามาใช้ในการควบคุมองค์ประกอบ ควบคุมหัวเรื่อง ควบคุมเนื้อหา ควบคุมรูปภาพ ควบคุมคำอธิบายภาพ ควบคุมวิดีโอ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ สอดรับกับ Search Engine ก็คือสอดรับกับ คอนเซปต์ของตัว Google นะครับ หรือว่า Bing หรือว่าตัว Yahoo ที่เป็น Search Engine นะครับ ทำให้ Search Engine เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเก็บข้อมูล ในเว็บเพจที่เราเขียนขึ้นเนี่ย ได้ง่าย นะครับ ก็จะช่วยให้เว็บไซต์ของเราเนี่ย สามารถค้นหา ผ่าน Search Engine เนี่ยนะครับ เจอ ด้วยความสะดวกรวดเร็ว นะครับ เพราะลักษณะของแท็ก ที่เอามาใช้กำกับ มันมีความเป็น semantic ก็คือ มีการอธิบายตัวของมันเอง นะครับ อย่างเช่นว่าเราจะเขียน หัวข้อใช่ไหมครับ เราจะเขียนหัวข้อ ก็จะมีแท็กที่ชื่อว่า h นะครับ แท็ก h นะครับ เป็นตัว กำกับ ข้อความที่อยู่ระหว่างแท็ก h ตรงเนี้ย Search Engine มันจะรู้เลยนะครับ Search Engine มันจะรู้เลยว่า มันคือหัวข้อนะ มันคือหัวข้อเรื่อง นะครับ แทนที่เราจะใช้วิธี ทำให้เป็นตัวหนา ทำให้เป็นตัวอักษรขนาดใหญ่ แบบสมัยที่เป็น HTML4 อย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่ใช้แบบนั้นอีกแล้ว ก็จะใช้ tag h เป็นตัวควบคุมเลย นะครับทำให้ Search Engine มันจะเข้าใจเลยว่า อ๋อ เนี่ยนะ ส่วนเนี้ย คือหัวเรื่องนะ ส่วนนี้คือหัวเรื่องรองนะ ส่วนนี้คือ พารากราฟนะ ความสำคัญลดหลั่นลงไป Search Engine มันก็ทำงานง่าย เว็บเราก็จะเข้าไปอยู่ ใน เข้าไปทำ Index อยู่ใน Search Engine ได้ดี นะครับ เรื่องของฟอร์มนะครับ ก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ HTML5 สามารถสร้างฟอร์มรับส่งข้อมูลได้ด้วยความสะดวกและมีประสิทธิภาพมาก นะครับ แน่นอนว่าเราทำเว็บโดยเฉพาะเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยจะต้องมีการรับข้อมูล Input ใช่ไหมฮะ รับข้อมูลหรือว่าตัว Input เนี่ยเข้าไปประมวลผล เราก็ต้องมีการออกแบบฟอร์มรับข้อมูล นะครับ ถ้าเราออกแบบฟอร์มไม่ดี ข้อมูลที่จะเข้าไปประมวลผลอาจจะไม่ถูกต้องทำให้ระบบหรือว่าเว็บไซต์ของเราทำงานผิดพลาดได้ นะครับ HTML5 ก็มี คุณสมบัติในการสร้างฟอร์ม ที่หลากหลาย นะครับมาให้ เรื่องของเสียง และวิดีโอก็มีการปรับปรุง นะครับ มีการปรับปรุง โดยเฉพาะวิดีโอเนี่ยจะไม่มีการใช้แฟลชแล้ว นะครับ จะไม่มีการใช้แฟลชแล้ว นะครับ ไฟล์ .swf เนี่ยซึ่งนิยมกันมากในสมัยก่อน นะครับ ถ้าต้องการทำ ภาพเคลื่อนไหว อะไรก็ตามที่เป็นแอนิเมชันบนตัวเว็บไซต์เนี่ยจะนิยมทำ ด้วยแฟลช นะครับ ทำด้วยไฟล์ที่เป็นลักษณะเป็นแฟลชนะครับ แต่ว่า พอเป็น HTML5 เนี่ยไม่รองรับแล้ว นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นการแสดงผลด้วยแท็ก HTML5 เลยนะครับ ในการแสดงทั้งภาพและเสียง นะครับ สามารถใช้ Canva นะครับ เพื่อวาดรูปร่างตกแต่งรูปร่างนะครับ ร่วมกับตัว JavaScript ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับรูปร่างลวดลายลายเส้นต่างๆ HTML ก็รองรับนะครับ รองรับ ความสามารถในการคลิกบนข้อความเพื่อแก้ไขได้เลย นะครับ ก็คือเราเรียกว่าเป็น content editable ก็คือ มีความสามารถในการปรับปรุงอัปเดตข้อมูลผ่านทางหน้า front end หรือว่าหน้าบ้านของระบบได้ นะครับ HTML5 รองรับตรงนี้ รองรับความสามารถในการ drag and drop ก็คือลากแล้วก็วางวัตถุได้ นะครับ อย่างเช่น เราจะแนบไฟล์ ในอดีตเราจะต้องกดปุ่ม browse เพื่อเข้าไปเลือกไฟล์ เอาเข้ามาใช่ไหมครับ แต่พอเป็น HTML5 เนี่ยเราสามารถคลิก ลากไฟล์นั้นจากใน Windows ของเรามาวางโยนลงมาวางในหน้าเว็บได้เลยเป็นต้น นะครับ แล้วก็ persist data storage นะครับ persistent data storage ก็คือ การเก็บข้อมูลบนเครื่องผู้ใช้นะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้ถึงระดับฐานข้อมูลก็คือ ช่วยให้การทำงานของเว็บไซต์นั้นทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่าข้อมูลบางส่วนถูกโหลดลงมาเก็บไว้ในเครื่องผู้ใช้ เวลาเรียกใช้ซ้ำก็ จะทำงานได้รวดเร็วขึ้น นะครับ ก็เกี่ยวพันกับในเรื่องของคุกกี้ด้วย ก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่า เป็นการติดตามการใช้งานของผู้ใช้ นะครับ HTML5 ก็รองรับในการทำลักษณะนี้นะครับ HTML5 สามารถเขียนฟอร์มได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง มีการเอาข้อมูล เข้าสู่ระบบเพื่อไปประมวลผลใช่ไหมครับ เราจึงต้องสร้างฟอร์มรับข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ ตัวฟอร์มใน HTML5 ก็จะช่วย ตรงจุดนี้ได้ดีนะครับ อย่างเช่นการควบคุมปริมาณ ของ Input นะครับ ให้ได้เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นต่อการใช้งานเท่านั้น นะครับ หรือว่าควบคุมข้อผิดพลาดจากการป้อนข้อมูล นะครับ อย่างเช่นการตรวจสอบว่ามีการคีย์ข้อมูลหรือไม่ นะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่มีการคีย์ข้อมูลก็จะไม่ให้ผ่านหน้านั้น นะครับ ถ้าในอดีตเราอาจจะเคยเห็น เวลาต้องการให้ป้อนข้อมูลช่องไหนก็จะมีดอกจันโน้ตเอาไว้ นะครับ มีดอกจันโน้ตเอาไว้ ใช่ไหมครับ พอเราป้อนข้อมูลเสร็จแล้วกดปุ่มโอเคปุ๊บ ถ้าช่องไหนที่เป็นดอกจันแล้วไม่ได้ ป้อนนะครับ ยังเว้นว่างอยู่ มันก็จะแจ้งเตือนบอกว่าช่องนี้ คุณยังไม่ป้อน คุณต้องป้อนก่อนนะ ถึง จะผ่านหน้านี้ไปได้อย่างเงี้ยครับ ตัวฟอร์มใน HTML5 มันมีความสามารถตรงนี้เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องเขียน โปรแกรมเสริมเข้าไป นะครับ หรือว่า ตรวจสอบชนิดของข้อมูลก็เช็คได้นะครับว่า ช่องนี้ต้องการข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ ต้องการข้อมูลที่เป็นตัวเลข 1 2 3 อย่างเงี้ยผ่าน แต่ถ้าเราใส่ A B นะครับ จุด กอไก่อย่างเงี้ยไม่ผ่านเนี่ยมันจะ มีความสามารถในการตรวจสอบ ตรงนี้ หรือว่าตรวจสอบช่วงข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลที่เป็นข้อมูล จำนวนเต็มบวก หมายความว่าข้อมูลต้องมีค่าตั้งแต่0ขึ้นไป นะครับ ทางฝั่งบวกอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ ถ้าเราใส่ข้อมูลติดลบนะครับ -1ก็ไม่ให้ผ่าน นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตัว HTML5 ตัวฟอร์มของ HTML5 นั้นทำได้ดีมากตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมี Input Type นะครับ แบบใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะครับอำนวยความสะดวกให้การสร้างฟอร์มเนี่ยทำได้ด้วยความรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็น Input ประเภทให้เลือกสี นะครับ Input ประเภทให้เลือกสี ต้องการสีไหน Input รับข้อมูลประเภทอีเมล วันที่ นะครับ หรือว่าเวลา นะครับ Input ที่รองรับข้อมูลประเภทตัวเลขอย่างเดียวหรือช่วง นะครับ หรือว่า Input ที่เป็น URL นะครับ นอกจากนี้ยังมี attribute ใหม่ๆนะครับ attribute ใหม่ๆ ก็คืออย่างเช่น require require ก็คือต้องการหมายความว่าห้ามเว้นว่างนะครับ เหมือนที่พูดไปในสไลด์เมื่อกี้ว่า เมื่อก่อนต้องใช้ดอกจันเป็นตัวบอกนะ ไม่ได้มีอะไรมาคอยควบคุม แต่พอเป็น HTML เวอร์ชัน5 เนี่ย เราสามารถใส่ attribute require ได้ นะครับ ถ้าทีนี้ถ้าเกิดว่า ผู้ใช้เขา ข้ามช่องที่ require ไปเนี่ย จะมีการแจ้งเตือนทันที มี error ขึ้นทันที นะครับ มีเรื่องของ auto focus pattern list auto complete ตรงนี้ก็จะเข้ามาใช้ ช่วยในการสร้างฟอร์ม ซึ่งเราก็จะค่อยๆได้เรียนรู้กันไป ได้ฝึกใช้กันไป นอกจากนี้ยังมี tag element ใหม่นะครับ อย่างเช่น keygen progress นะครับ data list นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้น เวลาเราจะเขียน HTML5 เนี่ยรูปแบบพื้นฐานนะครับรูปแบบพื้นฐานของโค้ด หน้าเพจที่เป็น HTML5 เนี่ยก็คือจะมีประมาณนี้ นะครับ ตามตัวอย่างที่ให้ไว้นะครับก็คือ บรรทัดแรกก็จะต้องเป็นประกาศ doctype นะครับคือชนิด นะครับชนิด ของเอกสาร เขียนยากนิดนึงเป็น doctype นะครับ เปิดแท็กแล้วก็เครื่องหมายตกใจแล้วก็พิมพ์คำว่า doctype วรรค ชนิดของเอกสารก็คือของเราก็จะเป็น HTML แล้วก็ปิด นะครับเป็นแท็กเดียวนะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็น เปิดแท็ก HTML นะครับแล้วก็วรรค นะครับ lang เท่ากับ แล้วก็ตัวแปรของ อักขระตัวย่อของภาษานะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า เอกสารหน้านี้แสดงผลภาษาอะไร นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ en หรือ th นะครับ en ก็คืออังกฤษหรือว่า th ซึ่งเป็นไทยก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อ กับการแสดงผลนะแค่เป็นการมาร์กไว้เฉยๆว่าเอกสารตัวนี้มันคือภาษาอะไร นะครับ ก็เป็นแท็ก ที่บอกถึงภาษา แล้วก็พอเข้าสู่โครงสร้างของ HTML ก็จะมี 2 ส่วนหลักๆก็คือส่วนของ head นะครับเปิดแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ส่วนของ body เปิดแล้วก็ปิด นะครับ ภายใน head ก็จะเป็นข้อกำหนดต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของอักขระที่จะใช้ในการแปลเอกสารกับตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับเราก็จะใช้แท็กที่ชื่อว่า meta วรรค charset เท่ากับ utf-8 แล้วก็ title นะครับ title เป็นแท็กคู่นะครับ title เปิดแล้วก็ปิด นะครับภายในของ title เนี่ยก็คือชื่อของเอกสารซึ่งตรงเนี้ยมันจะไปแสดงผลอยู่ตรงที่ แท็บของเว็บเบราว์เซอร์นะครับว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าไหน นะครับก็จะมี meta charset กับ title นะครับที่เป็น2ส่วนสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีเลยที่อยู่ใน head นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ การกำหนด นะครับ responsive เรื่องของ CSS เรื่องของ JavaScript ก็จะต้องอยู่ใน head ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เวลาเราจะเอา Bootstrap เข้ามาใช้ นะครับเราก็จะต้องอ้างอิงองค์ประกอบของ Bootstrap ใน head ตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนของ body นะครับ body ก็เป็นแท็กคู่ body ก็แปลว่าส่วนของเนื้อหา นะครับส่วนของการแสดงผล ทุกอย่างที่เราต้องการให้มันแสดงผลอยู่ที่หน้าเว็บ นะครับจะต้องอยู่ภายใต้แท็ก body นะครับจะต้องอยู่ภายใต้แท็ก body ก็คือ ส่วน แสดงผล ทั้งหมดนะครับจะต้องอยู่ภายใต้ body พอจบแท็ก body ปิดแท็ก body ปุ๊บนะครับก็จะปิดแท็ก HTML นะครับก็เป็นการสิ้นสุดขอบเขตของคำสั่งของภาษา HTML นั่นเอง นะครับ ก็แท็กก็คือ ตัว markup นะครับตัว markup มันก็มีทั้งแบบแท็กเดี่ยวแท็กเดี่ยวก็คืออย่างเช่น doctype หรือว่า HTML lang อย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับหรือว่า meta อย่างเงี้ยครับนี่คือแท็กเดี่ยว ไม่มีปิดมีเปิดอย่างเดียว นะครับมีเปิดอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นแท็กคู่จะต้องมีเปิดและมีปิด จะต้องมีเปิดและมีปิด นะครับมีเปิดและมีปิด แบบนี้เราเรียกว่าเดี่ยว แท็กเดี่ยว อันนี้คู่ มีเปิดแล้วก็มีปิด นะครับสังเกตว่า ตรงแท็กปิดจะต้องมี slash ก่อนนะครับ อย่างเช่น head อย่างเงี้ยเห็นไหม head เนี่ย เป็นแท็กคู่เปิดแล้วก็ ปิดตรงปิดเนี่ยก็จะมี slash ก่อนแล้วก็ปิดด้วยชื่อของแท็ก นะครับ body ก็เช่นเดียวกัน body เปิดแล้วก็ body ปิด นะครับหรือว่า HTML ก็เช่นเดียวกัน HTML เปิดแล้วก็ HTML ปิด นะครับ